สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ เราย้ายที่ขุด อีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำทางอยู่ครับ เพื่อจะให้ หกล้อสิบล้อวิ่งง่ายๆครับ เอ๊หนึ่งรถครับ เพื่อทำทางครับ โอ้คุณ ว้าว โอ้โอ้โอ้ ดูคุณครับพี่น้อง คุณตลบอบอวนนะครับ โอ้ วันนี้เราได้คนขับใหม่นะครับ เอ่อ หลังจากที่ คนขับ วันนี้ไปเกี่ยวข้าวนะครับไปเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เสร็จภารกิจแล้วครับแล้วก็กลับมาอยู่ในทีมนะครับ เป็นอาจารย์กุ้งครับอาจารย์กุ้งนะครับ เดี๋ยวเราตามไปครับ ตอนนี้ก็รถ วิ่งห้าคันครับวันนี้ ก็สิบล้อสามคันหกล้อสองคันนะครับ โอ้ กะว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ โอ้ตรงนี้พอดีครับ อยู่ที่ร่มๆนะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับเป็นพิเศษนะครับ นะคิวสายยกครับ ช่วงนี้อาการอากาศ ก็เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับก็ปรับสภาพให้ทันนะครับก็ รักษา สุขภาพด้วยนะครับ อะไรนะ คันนี้จะมี เอ่อโทรโทรโข่งนะครับ อ่ะอ่ะ <laughs> อ่ะ ก็ ถมที่ก็ สามวันแล้วครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ อืม อืม วันนี้อาจารย์กุ้งจัดเต็มนะครับเพิ่ง จากมาอ่า ครับจากเกี่ยวข้าวนะครับ เสร็จจากเกี่ยวข้าวก็มาขับแม็คโครกันต่อเลยครับ นี่ก็ลอกหน้าดินนะครับ โอ้ คือจัดหนักแท้ โอ้ เอา จะไหวไหมครับเนี่ยดูครับ ทางขึ้นก็ชันนะครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับขากล้องนี่อืม ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ขากล้องมีปัญหานะครับ ผมขอโทษอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ขากล้องมีปัญหาครับ เอา โอ้ สายยก ขึ้นไม่ไหวครับ เอา ลองอีกแล้วครับ โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 น้อยเดี๋ยว มันไหล เอา เอายังไงครับ เดี๋ยวเราพาไปดูช็อตเด็ดครับ เอา คือถอย ขึ้นไม่ไหวครับ สงสัยน่าจะ อ่า ใส่เยอะเกินนะครับ เอา มาดูชายน้อยครับ เอ เอาเอา เออไม่ไหวเหมือนกันครับ เอา เอาดิน ลงอีกบ้างครับ โอ้ ไถน้อยรอดครับ โอ้ นี่ เอาดินลง ไม่จะได้หัวหน้า เอา สั่งการแล้วครับให้ เอาดิน เอาดิน ใส่ข้างหน้าอีกครับ เอา หลอดบอวันนี้หลอดบอ ต้องหลอดเด้อ เอา เรียบร้อยครับ เอามาลุ้นกันต่อครับ สามชาครับสามชาแล้ว เอา ตามไปเลยครับ เอา เอาครับ มาลุ้นครับ โอ้ โอเคครับผ่านแล้วครับ ดินมันหนักท้ายนะครับ <laughs> ฮะ <laughs> อาจารย์ไปตัน รอบนี้เป็นรอบอาจารย์เจครับ ตอนนี้ รถแรงครับ ตัวแรงในทีมครับตอนนี้ยังไปเชื่อมฝาท้ายครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่สี่คันไม่โกนครับ ฮะ <laughs> โอ้ยขากล้องผมนี่เนาะ จะได้ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเช็คขากล้องก่อนครับเพราะว่า น่าจะมีปัญหาครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ